สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ วันนี้เราพามาบุกทีมงานพรทวีทรัพย์ครับ ทีมงานเสียแบ็คครับ ทีมงานอยู่อำเภอเมืองสวงครับ จังหวัดร้อยเอ็ดพรทวีทรัพย์ใช้เป็นฮิตาชิครับฮิตาชิ ZX 200ครับ ครับโดยเสียกอบครับแมคโครเนี่ยใช้เป็นเดก้าทอยดินครับที่ใกล้ๆนี่โอ้พาผมมุดมาแบบอย่างแคบเลยครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าสระเขาเป็นยังไงครับ มันทุกเม็ดท็อปแท็บครับพรทวีทรัพย์ดูสระโอ้ตัวนี้เป็นโคกหนองนาโมเดลครับนี่ฮิตาชิครับ XA ZAX 200ส่วนมากทีมงานนี้ใช้เป็นฮิตาชิสวยเหมือนกันครับ สียังแจ่มเลย นี่ครับแบบขุดตามแบบเลยครับเดินมาแล้วเสียก็ครับโอ้ขนาดขับรถในแอร์ยังอ่อหน้าเลยครับ ขนาดผมมาถ่ายคลิปไม่ได้ใส่อะไรเลยโอ้นี่รถดำคันนี้จากอู่สงวนศักดิ์ครับโอ้สียังจำในเตียที่ทำมาให้ครับเสียก็นี่ครับเด็กกาถอดกันชน เครื่องเสียงนี่จัดเต็มแน่นอนใส่แต่เฮ็ดมาให้หัวเนี่ยบีบเบิ้งไหมเขาด่าป่ะนี่บีบให้ฟังเนี่ยคอยอยู่บ่เนี่ยหนังคอยอยู่บ่สายลมมันน้อยมันต้องใส่ไปตากไกลไหมนี่ครับสายลมมันเล็กเดี๋ยวดูสายลมให้ก่อนมันเป็นสายแบบไหนนี่ โอ้ ไปแบบนี้ ต้องเปลี่ยนครับ ใส่ไปตาไก่ ดัง บ้านแตก นี่ครับลุยอีกแล้ว สองเกียร์ครับโอ้เร็วมากเลยนี่ฮิตาชิ ราคานี่ไม่แรงนะฮิตาชินี่มือสองนี่ แบบนี้อยู่ประมาณ ล้านต้นๆครับ โอ้ดินนี่ลูกลังสวยมากครับ แสดงว่าแถวนี้เป็นเต็มแล้วครับ นี่เทใกล้ๆครับ โอ้ ดินค่า เทใกล้ๆเลยครับ ปากบ่อแน่นอน ดำแล้วครับ คันนี้ถือว่าหล่อจัดจ้านเลยครับ195โอ้ฝาท้ายนี่เปิดไม่ได้นะ โอ้ดินเข้าไปอัดท่อแล้วนี่ นี่ พี่น้องครับที่ ก็ขับแมคโครเหมือนกัน แต่ว่าเสียแบกแกส่วนมากแกจะ ออกไปดูงานครับ คันนี้น้องชายเป็นคนขับครับ แมคโครคันนี้เนาะพี่น้อง ก็เป็นฮิตาชิครับ ก็ แต่งเล็กน้อยครับ เร็วแรงนะคันนี้นะ สภาพนี่กิ๊กเลยครับ ก็ได้เครื่องดื่มครับมาฝากก็ไม่ได้มานาน ไม่ใช่ไม่ได้มาครับครั้งแรกนะ ครั้งแรกครับ ที่มา งานบวชเสียเนกก็เลยมาหาทีมงานครับ ก็ เลยว่าได้มาแล้วก็ต้องมาหาครับ เสียก๊อฟก็รุ่นเดียวกันกับผมครับ แล้วก็จะเกณฑ์ทหารเหมือนกันแล้ว มาลุ้นว่าใครจะหมูใครจะจ๋า งานปากบ่อครับงานโคกหนองนาครับ เราก็มาแบบ เสื้อแขนยาวหมวกก็ไม่มีครับ เราก็ตากแดดให้ FC ได้ดูเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับเพราะตัวนี้เป็นสปอตไลท์ครับอยู่ข้างบน8 ดวงครับ อยู่ข้างบน สีนี่ ยังแจ่มเลยครับ บูมอาร์มยังสวย ยังรถใหม่นะพี่น้อง ยังใหม่ๆอยู่เลยครับมุกี้ยังสียังไม่ถลอกมากมายเลย เร็วจัดครับเร็วจัดคันนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูสัก2 คลิปเนาะ เอานี่ครับขึ้นบ่อแล้ว ขึ้นแบบเนิบๆนี่ แรงครับคันนี้ ดูมาดูฮิตาชิเราครับโอ้ เร็วจัดนะพี่น้อง ครับ ครับ ไม่รู้ว่าแกขุดเป็นรูปอะไรนี่ พี่น้อง นี่ครับ แป๊บเดียวครับ ลั่นไหมนี่โอ้น่าจะลั่นแน่นอน เราต้องตั้งเสียงแต่ให้ เสียก๊อฟหน่อยแล้วเนี่ย ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลย โอ้เร็วจัดนะพี่น้องนะ แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับพอสู้ได้ครับพอสู้ได้ มีลม ดิก้าคันนี้ก็สีสวยนะ ตัวนี้เป็นหัวท็อปแน่นอน ดิก้าจะมีกี่รุ่น2รุ่น3รุ่น รุ่นแรกจะเป็นคล้ายๆกับหัวล็อกกี้ครับหัวตัด โอ้ เสียงนี่นิ่มมากครับรถแมคโครคันนี้ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เราก็ห่างหายคลิปไปนานครับวันนี้เราก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนทีมงานด้วยครับ ลั่นไหมเนี่ย กันชนก็ถอด เดี๋ยวเราตั้งเสียงแต่ให้เสียก๊อฟก่อนกลับครับเราต้องตั้งเสียงแต่ครับมาถึงแล้ว ต้องถึงที่สุดครับ โอ้ขุด โครงการนี่ก็ปวดหัวอยู่นะพี่น้องนะ น่าจะมีอีกทีมหนึ่งวิ่งดินครับ วิ่งดินหมู่บ้าน หรือเปล่าเพราะว่าแกมีรถ2 คัน คันนี้ก็สีแจ่มๆเลยครับ จากอู่สงวนศักดิ์นะ หล่อจัดเลยนะพี่น้องนะ นี่ ไม่ซิ่งก็นอน วัยรุ่นทำกิน ชงดินอยู่ครับ ชงสักหน่อย เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยมาเจอกันคลิปใหม่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าจะเป็นยังไงต่อรูปร่าง ในการทำงานครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ